ลองกัดดู เหมือนหมูที่เคยเป็นหมูกรอบมาก่อน รสชาติให้9เลย กินแล้วหยุดไม่ได้น่าจะหิวมาลองแกงส้มดู ก็ คล้ายๆแล้วกันเรียกว่าคล้ายๆหมูกรอบแต่ไม่กรอบแล้วกัน ก็ถึงว่าทำไมถูกแต่ก็โอเคนะ เราไม่ได้ติดอะไรก็ไม่ได้อยากกินหมูกรอบมากขนาดนั้นอ่ะเดี๋ยวลองชิม แกงส้มดู นะครับว่า75 บาทจะเอาอะไรมากมายเนาะแต่บางร้านสั่ง กะเพราหมูกรอบเป็นราดข้าวมายังที90เลยนะบอกนะพี่อะ หมูกรอบแพงบอกเขาบอกหมูกรอบแพงจริงๆก็หมูกรอบก็แพงจริงๆ แต่บางร้านก็ขายแบบ ราคาเต็มแต่ว่าหมูกรอบให้เยอะจริงลองชิมกุ้งอ่ะ <laughs> ชิมจากกุ้งก็รู้แล้วว่า แกงส้มอ่ะ หวานวางก่อนกระแสชุก ว่าเขาน่าจะทำไว้เป็นหม้อว่ะ เขาไม่ได้ทำใหม่เนาะเขาทำเป็นหม้อไว้ ถึงว่าเขาขายราคานี้ได้
ใช่
หวานเจี๊ยบ ซดน้ำก่อน
ตามเสียงไป
โบบอกว่าตอนแรกเราสั่งไข่เจียวมาแต่ร้านนี้ไม่มีแค่ไข่เจียว
หมดหมด
ไข่เจียวหมด มันต้องสั่งขั้นต่ำ100ใช่ป่ะ
มันก็สักสองอย่างอะมันเหมือนกันต้อง
อ๋อ กุ้งไม่ดี น้ำซุปก็ มันอะไรวะ ชะอมอ่ะ ลองที อากาศขาวนะ
อืม
นึกถึงอะไรบ้าง โหรู้แล้วว่ามันอะไรมันตัวชะอม อันนี้ไม่ให้คะแนนดีกว่า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็เมื่อกี้ลองชิมที่บอกว่ามันอ่ะตัวชะอมเหมือนแบบน่าจะค้างไว้หรือเปล่าไม่รู้ อาจจะแบบทอดไว้นานแล้วเคยเห็นใช่ไหมว่าของทอดนานแล้วมันจะมัน เอาให้โบชิมแล้วกัน รสชาติเหมือนตอนที่เรากินตอนอยู่ประถมอะ แกงส้มหม้อตักอะ หม้อสแตนเลสที่เวลาเขาหิ้วมาเห็นปะ ป.5 ป.6ใส่ถาดหลุมอะตัก รสชาติอย่างนั้นเลย ที่ใส่ใหม่น่าจะเป็นอันเนี้ย ถั่วฝักยาว เพราะถั่วฝักยาวมันกรอบอยู่